มาจ้ะทุกคน วันนี้เราจะพามาย่างปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักค่ะ นี่ ปลาดุกจิ้มน้ำจิ้มกับผักกาดขาว กำลังย่าง ดูด้วยนะโอ๊ะ
ดูไม่เป็น
นี่ค่ะ เราพาดูผักสวนครัวไปเรื่อยๆ นะคะ อ้าว ใครมาทำหักละบัดทีนี้ เอา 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 หัก ปุ้มปุ้มหรือเปล่ามาทำเนี่ย ไป เดี๋ยวจะเอาอะไรมาบังไว้อยู่ เดี๋ยวปุ้มปุ้มทำหัก พามาเก็บผักค่ะ ช่วงมืดๆ เก็บผักกาดขาว นี่ โอ้ มืดแล้ววันนี้ วันนี้ทำอะไรไม่ทันเลย มืดเร็ว พามาเก็บผัก เดี๋ยวไปเก็บแตงก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บแตงก่อนค่อยมาเก็บผักกาดขาว ดู ยอดบวบ เก็บแตงก่อนนะ นี่ เก็บแตงก่อนค่ะ สองลูกนะ อันนี้ลูกหนึ่ง เก็บอันนี้ อันนี้น้องยังไม่โต เอาไว้ก่อนเนาะ กำลังออกอีก ป่ะ เราไปเก็บผักกาดขาวต่อ เฮ้ย อันนี้มันเงาะๆ แบบนี้เองเหรอ น้องเกิดไม่สมบูรณ์ เก็บไปเลย น้องเกิดไม่สมบูรณ์ ได้สามลูกวันนี้ นี่ ได้แตงสามลูกไปเก็บ อีนี่ต่อค่ะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวก็ เราไม่ได้ใส่ยาเนาะ น้องก็เริ่มน่ะ เริ่มไม่สวยแล้ว เริ่มมาลงแมลงมากินละ เราหาเก็บตัวสวยๆ อ่ะ เก็บไปกินกับปลาดุกเผา เดี๋ยวค่อยไปล้าง ไปล้าง ไปล้างทีหลัง จ๋า จ๋า ปุ่มมาเรียก <laughs> ปุ่มมาเรียกแม่ แม่ อนุเข้าไม่ได้หรอกลูก ขังเป็ดไว้ อนุ <laughs> หนูจะเข้ามาทำไมนู่น หนู หนูเต็มเลย ไปดูดิ ไปดูหนูสิคะ ไปดูหนูเร็ว แล้วลุกเร็ว ไปดูหนู หนู หนู หนูอยู่ข้างบน หนูไม้ไผ่ หนูกินไม้ไผ่อยู่ข้างบนแล้ว จ้า เดี๋ยวแม่ออกแล้ว เดี๋ยวแม่ออกแล้ว แม่ไม่เก็บเยอะหรอก อยู่นั่นแหละ เก็บนิดเดียวพอ เก็บพอจะกิน อ่ะ นี่ โอ้ย ยุงก็เริ่มเยอะแล้วเด้อนี่ เริ่มมืด ยุงก็เริ่มมีแล้ว
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
จ้า ไป พอละมั้ง ให้พอแล้วแหละ เยอะ น้องเริ่มไอ้นั่นแล้ว มันแรง ไม่ หนอน หนอน น่าจะหนอนเนาะ มากินเนาะ น้องเริ่มไม่สวยละ ตอนแรกน้องสวยมาก นี่ พอแล้วค่ะ แค่นี้พอปะ ไปล้าง ไปเร็ว โอ้ย เอาเร็ว เราไปล้างกันต่อเลยจ้า ไปปะ มันมืดเด้นี่ ล้างไม่ค่อยเห็นเด้นี่ โอ้ย เทใส่เนี่ย เอาน้ำใส่ น้ำใส่ โอ้ ปุ้มปุ้มช่วย ช่วยจังเลย ล้างให้สะอาดเถอะคะ เบิ้ง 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 แม่ล้างมือก่อน จะได้ล้างให้สะอาด ล้างผักก่อนนะคะนี่ โอ้ย อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำลูก เดี๋ยวมันจะเละ ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อน เอาน้ำใส่ก่อน ตอนแรก อันดับแรกเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ ล้างหลายๆ น้ำ เบิ้ง เบิ้ง อุ้ย คนช่วยก็ช่วยจริง อันนี้เราล้างสะอาดแล้วนะคะ จะมืดๆ หน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วง 6 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ เราก็ล้างเสร็จแล้ว ล้างสี่น้ำ นี่ นี่ ปุ้มปุ้มบอกว่านี่ ปุ้มปุ้มก็ได้ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะตำน้ำพริก ทำน้ำพริกนะคะ มากินกับปลาดุก ปลาดุกลูกกำลังย่างอยู่ เดี๋ยวตำน้ำพริกก่อนค่ะ ตำน้ำจิ้มต่อเลยค่ะ ตำไม่ต้องแหลกมากนะคะ โอ้
แม่
จ๋าลูก เออ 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 อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงเนาะ ยุงก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำตาลก่อนแป๊บๆ อันนี้เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ นี่ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ปลายังไม่สุกเลยเนาะ คนย่างปลาเมื่อไหร่จะได้กิน แล้วว่าจะเผาหน่อไม้ด้วยนี่ เก็บหน่อไม้มาว่าจะเผา เอาไว้ทำซุปหน่อไม้ เอาอะไรเก็บดิ จะได้กินไหมวันเนี้ย คนหิวก็หิว อ่ะ โอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่ กับปลาดุกของเรา ก็ผักของเรา นี่ผักสดๆ ที่เราปลูกเองค่ะ สวัสดีจ้า